ศาลา13แรงอาถรรพ์หมู่บ้านสมัยสงคราม เรื่องราวความเฮี้ยนของหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ทั้งภาคกลาง เชื่อว่าใครที่ได้ฟัง หรือเป็นคนพื้นที่ อาจจะสืบรู้ได้ว่าเป็นที่ไหน จากคำบอกเล่าของผู้คนที่นั่น รวมถึงรปภ.หลายคน ว่ามีเรื่องที่ทั้งแปลก และชวนขนหัวลุกในเวลาเดียวกัน พอนานเข้า เหตุการณ์ยิ่งสั่นประสาททวีคูณ ขนาดนิมนต์พระท่านมาทำพิธี ก็ยังไร้ท่าทีว่าจะดีขึ้นณโครงการหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง สร้างอยู่ในตัวเมือง แต่อยู่ในซอยที่ลึกมากพอสมควร โดยบรรยากาศด้านหลังโครงการแห่งนี้ ติดกับทุ่งนาป่าไผ่ ในยามค่ำคืน มักได้ยินเสียงของทิวต้นไผ่ เสียดสีกันจนชวนให้คิดไปไกล แต่ด้วยการออกแบบบ้านสไตล์โมเดิร์นสุดหรูหรา บวกกับราคาที่ไม่สูงมากนัก ทำให้ดึงดูดความสนใจจากผู้คน ต่างเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของ สวยหรูจริง แต่ทุกวันนี้ ยังขายไม่หมดนะ มีเหลือเพียงไม่กี่ยูนิตที่ทิ้งร้างไป เพราะไม่มีใครสนใจ เนื่องจากในภายหลัง ได้ยินเสียงร่ำลือ จนฟังแล้วรู้สึกขยาดไม่ขอเสียง เพราะบ้านต้องผ่อนตลอดชีวิต แต่หลายปีมานี้ บางคนผ่อนต่อไม่ไหว เพราะตกงานกันเยอะ ก็ลงประกาศขาย บางก็ยอมปล่อยเช่า แต่กับบางคนที่ต้องขาย มันเป็นเรื่องอาถรรพ์ที่เจอมากับตัวเอง ยอมรับว่าบางหลัง เขาก็อยู่กันได้ เพราะใช่ว่าจะเจอความลี้ลับทุกคนเสียเมื่อไหร่ หากย้อนกลับไปในอดีต เดิมทีพื้นที่ตรงนี้ ในสมัยสงครามโลก มันเป็นสนามรบเก่ามาก่อนครับ เมื่อมีสงคราม ย่อมมีผู้คนมากมายที่ตายจากการรบ ไม่ใช่แค่ทหาร แต่ยังรวมไปถึงชาวบ้านในละแวกนั้น ที่โดนลูกหลงไปด้วย แถมถัดออกไป คือพื้นที่หลังโครงการตรงบริเวณทุ่งนาป่าไผ่ อดีตก็คือป่าช้าเก่าดีๆนี่เอง ว่ากันว่า มีคนเจออาถรรพ์เยอะแยะ ผู้รู้เขายังออกมาแย้งว่า คงเพราะตอนสร้างไม่ได้มีการทำพิธีพลิกแผ่นดินซะก่อน ทั้งที่สร้างทับที่สนามรบ ผู้คนล้มตายนับไม่ถ้วน แถมยังเชื่อมต่อกับป่าช้าเก่า คนเป็นมาสอนอยู่บนพื้นที่ของคนตายมากมายขนาดนั้น ไม่เห็นก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง ส่วนที่คนรุ่นใหม่ทำไมถึงไม่ค่อยรู้ เพราะเติบโตมาก็เห็นแต่แนวป่าไผ่ เป็นทุ่งโล่งๆแต่ก็มีอยู่บ่อยนะ เหตุการณ์ที่คนแถวนั้นมักเจอ เชื่อไม่เชื่อ ต้องแล้วแต่วิจารณญาณนะครับ ครั้งหนึ่งมีชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มากับภรรยา ขี่ผ่านหลังบ้านจัดสรรนี้ ในเวลาประมาณ2 ทุ่ม เป็นช่วงขากลับจากตลาด ก็จะต้องผ่านตรงนั้นเพราะใกล้กว่าอีกทาง แล้วเผอิญเห็นหญิงสาวอายุราวๆ30 กว่า จูงเด็กเดินออกมาจากป่าไผ่ แต่งกายไม่เหมือนคนสมัยนี้ ก็เข้าใจว่าเป็นคนต่างถิ่น เข้าเมืองมาหางานทำแต่คงพาลูกสาวเข้าไปปลดทุกข์ละมัง จึงจอดรถไถ่ถาม เพื่ออยากให้ช่วยเรียกวินหน้าปากซอยให้ แต่ทว่าคำตอบของผู้หญิงคนนั้น ทำเอาทั้งคู่ฉงนใจ คนปกติทั่วไปใครจะตอบมาแบบนี้ เพราะเธอตอบมาว่า ฉันไม่รู้จะไปไหนได้ ฉันอยู่ตรงนี้มานานมากแล้ว เมื่อพูดจบ หญิงผู้นั้นก็ได้จูงมือเด็กเดินทะลุร่างของเขากับเมียข้ามถนนไป จากนั้นจึงเดินทะลุกำแพงหลังหมู่บ้านจัดสรร นาทีนั้นช็อกมาก เมียกอดเอาไว้แน่น ตะคอกบอกให้บิดรถออกจากตรงนี้โดยเร็ว แต่อีกฝ่ายยังคงอึ้ง มองตามไม่ลดละสายตา ก็เห็นว่าทั้งคู่ เดินทะลุเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งมารู้ตอนเช้า เจ้าของบ้านเป็นครอบครัวหนึ่งที่เพิ่งทำสัญญาซื้อขายไปเพียงไม่ถึงปี ตอนนั้นมั่นใจว่าสองแม่ลูกคือดวงวิญญาณผี ที่ตายจากสมัยสงครามโลก และที่เข้าไปในบ้านหลังนั้น คงเป็นเพราะอยู่ที่นั่นมาก่อน คงไปสร้างทับที่อยู่ก็เป็นได้ หลังจากวันนั้นได้เอาไปเล่าให้ชาวบ้านระแวกนั้นฟัง หลายคนแตกตื่น แต่พูดกันว่า เจ้าของบ้านเหมือนจะไม่ค่อยกลับเข้ามาอยู่แล้ว ไม่รู้เพราะโดนผีหลอก หรือเหตุผลอื่นใดกันแน่ ต่อมาก็มีผู้อยู่อาศัยพบเจอเรื่องร้อนอีก อย่างชายคนที่ชื่อว่าคุณเดี่ยว เป็นเจ้าของบ้านจัดสรรหลังหนึ่ง บ้านอยู่โซนนานา หลังจากโดนดี เขารีบไปตระเวนถามชาวบ้านระแวกนั้นทันที และเลือกถามแต่คนเฒ่าคนแก่ที่คงจะพอรู้ โดยส่วนใหญ่ก็ทำทีไปซื้อของตามร้านขายของชำที่ดูว่าเหมือนเปิดมานานแล้ว ชวนคุยสัพเพเหระ จนสบจังหวะจึงถาม ทำให้พอรู้ความจริงว่าพื้นที่เดิมเป็นอะไรมาก่อน จากนั้นคนเดียวก็ได้ปรับทุกข์ให้ฟัง ว่าเจออะไรมาบ้างในแต่ละวัน อย่างบางคืนนอนๆอยู่ คุณเดียวก็ได้ยินเสียงคนไอ เหมือนสำรอกอะไรออกมา ตอนแรกใจนึกว่าภรรยาไม่สบาย แต่พอมองไปข้างๆภรรยาก็ยังนอนอยู่ แถมหลับสนิทด้วย จึงกวาดตาไปมองยังปลายเตียง มองเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม ตัดสินใจเอื้อมมือไปเปิดโคมไฟ ก็เห็นหญิงสูงวัย ผมขาวโพลน นั่งอยู่ปลายเตียง ที่สำคัญไม่ใช่นั่งหันหลังนะ แต่เป็นนั่งแบบยองๆหันหน้ามาประสานตากับคนเดียวแบบชัดๆตามด้วยคำถามที่ว่า เห็นยายด้วยเหรอ โอ้โหจังหวะนั้น ทำเอาใจหล่นวูบ รีบดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปงจนมิดชิด ตอนนั้นหายใจทีรัวมากเพราะความกลัว สักพักคุณเดียวรู้สึกคล้ายกับว่ามีบางอย่าง กำลังเคลื่อนตัวขึ้นมาทับร่าง ไม่ต้องสงสัยครับ มันต้องเป็นผีของหญิงชราตนนี้แน่ๆกลิ่นยาลมยาหอมลอดผ่านทางผ้าห่ม คล้ายกับว่ายายแก่ ก้มหน้ามาแนบกับใบหน้าของเขา คุณเดียวกลัวมาก จึงตั้งสติและท่องบทพาหุง สักพักความรู้สึกที่เหมือนตนถูกค่อมเอาหน้าแนบอยู่ ก็อันตรธานหายไป พอรุ่งเช้า ภรรยาเข้ามาหวานใส่คนเดียว แล้วพูดบอกว่าขอบคุณมากนะ ที่ดึกขนาดนั้น ยังลุกมานวดฝ่าเท้าให้ทั้งคืน พอปฏิเสธว่าไม่ได้นวดให้ ภรรยาดันไม่เชื่อ จึงเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนเจออะไรมาบ้าง ภรรยาบอกว่าเชื่อแล้วที่เล่าเป็นความจริง พอรู้อะไรไหม เพราะที่ฝ่าเท้ามีกลิ่นหอมยาหม่องอยู่เต็มเลย ทั้งที่บ้านเราไม่มีของพวกนี้ สันนิษฐานกันว่า หญิงชราคงเอ็นดูมานวดให้ เพราะก่อนนอนบนปวดเท้า แต่คงไม่ชอบคนเดียวแหละ จึงได้หลอกจนผมร่วง หลังจากนั้นลูกบ้านคนอื่น เริ่มมีการจับกลุ่มคุยกัน และมันก็หนีไม่พ้นเรื่องคนหัวรุก โดยมีคนเดียวร่วมวงด้วย ซึ่งนอกจากลูกบ้านแล้ว คนในละแวกนั้น ที่เปิดร้านขายของชำ มักจะจับกลุ่มเล่าให้ฟังกันอยู่เสมอ ไม่ได้นั่งเทียนเล่าอ้างนะ แต่เป็นเพราะอยู่มาก่อนสร้าง รู้จักพื้นที่ตรงนี้กันดีทั้งนั้น ป้าร้านชำบอกว่า ที่ดินนี้ตกทอดมาจากบรรพบุรุษของเจ้าของโครงการจริงๆมันมีอาถรรพ์ตั้งแต่คนงานก่อสร้างนั่นแหละ คนงานชายคนนี้เป็นลูกค้าประจำ ชอบมาซื้อเครื่องดื่มชูกำลัง เขาชื่อคม อยู่มาจนจะจบงาน ก็เพิ่งจะโดนหลอก เขาเล่าว่าตอนนั่งกินข้าว ช่วงพักเที่ยงก็กินข้าวกับคนงานคนอื่นตามปกติเลย ทุกคนกินกันเสร็จเรียบร้อย เหลือแต่ผมนั่งอยู่คนเดียวตรงนั้น จู่ๆก็รู้สึกเหมือนว่ามีใครมานั่งอยู่ข้างหลัง แล้วเอามือมาแตะที่บ่า จนรู้สึกว่าเจ็บ เจ็บเหมือนแรงจากการถูกทุบ จากนั้นก็พูดขึ้นว่า ทำไมกินไม่แบ่ง เสียงนั้นเยือกเย็น มันเป็นเสียงพูดที่มีลมเย็นๆเป่าโดนมาตกที่ท้ายทอย คมจึงเอี้ยวตัวหันไปมองว่าใครมันมาแกะ แต่ก็ต้องตะลึง เมื่อหันไปตรงนั้น มันกลับว่างเปล่าไม่มีใครสักคน ตอนนั้นรีบสปริงตัวขึ้นยืน ตาเจ้ากรรม ดันสังเกตเห็นเป็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่ม ยืนอยู่ตรงมุมของห้องทางเบื้องขวา ร่างนั้นสูงใหญ่มาก คือสูงจนเลยขอบประตูห้อง ตอนนั้นฉี่ราดเลยครับ แล้วก็วิ่งออกไปบอกกับทุกคน จากนั้นก็กลัวที่จะกลับมาทำงานที่นี่ รุ่งขึ้นคนงานก็เอาของมาเซ่นไหว้ เข้าใจว่าคงเป็นเจ้าที่ แต่ก็ยังมีคนงานคนอื่น เจอในลักษณะเดียวกันกับคมอยู่ ส่วนคม ลาออกไปตั้งแต่วันนั้นแหละ แต่ที่พีคเลย คือเรื่องราวจากรปภ.คนเก่าคนแก่ เริ่มจากลุงโตรปภ.คนปัจจุบันของที่นี่ ที่เจอความเฮี้ยนมาแบบไม่หวัดไม่ไหว ในคืนแรกที่เข้ามารักษาความปลอดภัย ก็ปั่นจักรยานตัวตราไปรอบๆแล้วเกิดไปสะดุดตากับที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งได้มีการติดป้ายประกาศขายไว้ หลังนี้จะอยู่โซนด้านหลังติดกับป่าไผ่เลย ลุงโตสังเกตเห็นมีไฟเปิดอยู่ชั้นล่าง ซึ่งนับว่าผิดสังเกตแล้ว เนื่องจากเป็นบ้านที่ติดประกาศขายอยู่ ตอนเดินตรวจเมื่อกลางวันก็ไม่เห็นมีใคร เพราะโดยส่วนใหญ่ถ้าหลังไหนขายจะไม่มีคนอยู่แล้ว แต่เวลานี้ กลับเห็นคุณตาคุณยายคู่หนึ่งสวมชุดผ้าแพร กวักมือเรียก พยายามตะเบงเสียงอันแหบพร่าแกออกมา ยาม ยาม ช่วยเข้ามานี่ที ลุงโตจึงได้ปั่นเข้าไปหา ตายายคู่นี้จึงบอกให้เข้ามาข้างในก่อน แกจะขอให้ช่วยเปิดไฟข้างบนให้ที ลุงโตลังเล แล้วลูกหลานไปไหน ทำไมไม่ใช้กัน เพราะหากสิ่งของมีค่าเกินหายไป มีหวังแกอาจจะซวยได้ จึงเอ่ยถามออกไป แต่ก็ได้รับคำตอบว่า ตายายแก่แล้ว ขึ้นลงมันได้ลำบากมาก ปวดข้อปวดเข่าทั้งคู่ แกบอกปกตินอนกันอยู่ห้องชั้นล่าง ข้างบนจะเป็นห้องนอนลูกสาวและหลานสาว แต่วันนี้ยังไม่มีใครกลับมา ครับครับ ถ้าอย่างนั้นก็ได้ ลุงโตเดินขึ้นบันไดมาเรื่อยๆรู้ดีว่าสวิตช์ไฟของแต่ละจุดอยู่ตรงจุดไหนบ้าง เพราะก่อนนั้นก็มีการเข้าไปอบรมเพื่อช่วยเหลือลูกบ้านเวลาฉุกเฉิน เมื่อเดินขึ้นไป ก็ถึงจุดที่เป็นสวิตช์ แต่ทว่ากลับคำหาไม่เจอซะอย่างนั้น ลุงโตใช้ไฟฉายส่องหาไปเรื่อยๆระหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงคุณตาตะโกนขึ้นมาว่า ทำไมถึงยังไม่เปิดไฟอีก ลุงโตคิดในใจทำไมคุณตาใจร้อนหนัก เพิ่งเดินมาถึงแท้ๆจึงถามกลับไปว่า สวิตช์อยู่ตรงไหน เนื่องจากตนหาจนทั่วบริเวณแล้วก็ไม่เห็น จากนั้นก็ปรากฏเป็นเสียงวอเข้ามาจากลุงป่องรปภ.อีกคน ไอ้โต เอ็งเข้าไปในบ้านร้างทำไม หลังที่ประกาศขายไม่มีคนอยู่ บ้านหลังอะไรวะ คนละหลังละมั้ง ข้าอยู่ซอยสุดท้าย พอดีตายายแกวานให้ขึ้นไปเปิดไฟ จู่ๆเสียงวอก็ขาดหาย จากนั้นลุงโตก็เดินลงมาข้างล่าง ตามหาจุดเปิดไฟอื่น เพราะอาจจะมีอะไรผิดพลาด แต่เมื่อเดินลงไป เห็นว่าสองตายายแกพูดขึ้นมาว่า ไม่ต้องแล้ว ลูกสาวกลับมาแล้วแหละ สักพักก็ปรากฏเป็นเสียงคนเดินเข้ามาในบ้าน เผยให้เห็นร่างของสองแม่ลูกที่ลุงโตเคยพบเห็น เมื่อไม่กี่เดือนก่อนที่จะได้มาเป็นยามที่นี่ สองแม่ลูกปริศนาที่ลุงโตกับเมีย เคยจอดรถตรงป่าไผ่เพื่อช่วยเหลือ แต่ดันถูกทั้งคู่เดินทะลุตัวไปหน้าตาเฉย ภาพความทรงจำในวันนั้นย้อนกลับมา นาทีนั้นแทบช็อก ปากอ้าค้างด้วยความอ้ำอึ้ง แต่ดีที่เคยบวชมา จำได้ว่าสมัยเป็นพระ ก็เคยเจอผีจังๆมาแล้ว ตอนเป็นพระยังฝึกสติได้เลย และตอนนี้ทำไมจะทำไม่ได้ ลุงโตจึงตั้งสติไว้ได้ ถึงแม้ดวงวิญญาณทั้งสี่ จะยืนห้อมล้อมอยู่ก็ตาม ลุงโตค่อยๆเดินออกจากบ้านช้าๆเพราะถ้าหากวิ่ง มีหวังสติกระเจิงอาจเสียสติไปเลยก็ได้ ประจวบเหมาะกับลุงปองที่ปั่นจักรยานมาหน้าบ้านพอดี ลุงปองตะโกนเรียกให้ออกมา ลุงโตก็เดินออกมาอย่างช้าๆแล้วก็พากันปั่นจักรยานกลับป้อมหน้าหมู่บ้าน เมื่อกลับไปที่ปองก็เล่าให้กันฟัง ลุงปองก็เล่าว่าบ้านหลังนั้นเพิ่งประกาศขาย เป็นไปไม่ได้หรอก ที่จะมีใครเข้ามาอยู่แทน ฉะนั้นในบ้านที่เห็นไม่ใช่คนแน่นอน ตายายที่ลุงโตเล่ามาก็ไม่มีอยู่จริง ลุงโตจึงย้อนเล่าให้ฟังว่า เมื่อหลายเดือนก่อนเคยเจอวิญญาณของสองแม่ลูก เดินทะลุตัวลุงโตกับเมีย และทะลุกำแพงเข้ามาในบ้านหลังหนึ่ง แต่เพิ่งจะมานึกออกว่าบ้านหลังที่ว่า ก็คือหลังเดียวกับที่เพิ่งโดนดีนี่แหละ แต่ฟังจากตายายบอกว่าลูกสาวกับหลานนอนห้องข้างบน จึงคิดว่าทั้งสี่นั้นเกี่ยวข้องกัน ตั้งแต่ตอนมีชีวิตอยู่แน่นอน พูดไปก็ขนลุกไป ลุงปองจึงเล่าให้ฟังบ้างว่า เจ้าของเดิมเขาอยู่ไม่ไหว พอหลังนี้เฮี้ยนที่สุดตั้งแต่เคยฟังลูกบ้านเล่ามา ก่อนที่เจ้าของจะตัดใจขาย เขาร้องเอะอะโวยวายวิ่งออกมานอกรั้ว ลุงปองก็รีบปั่นไปถาม คิดว่าขโมยเข้ามาจี้ปล้น แต่ที่ไหนได้ เขาละล่ำละลักว่าเห็นเป็นเงาดำประมาณ4 ร่าง คุยกันตลอดคืน จึงไม่สามารถอยู่ต่อได้อีก นอกจากนี้ยังฝันเห็นเด็กกลุ่มหนึ่งมีทั้งชายหญิง ทุกคนมีกระโพนในข้อมือ เด็กกลุ่มนี้มาเข้าฝันขอให้พาไปเล่นเครื่องเล่นในสวนหน่อย พอตนตอบว่าง่วงขอนอนก่อน เด็กกลุ่มนั้นก็ดูไม่พอใจ พากันไต่ฝาผนังขึ้นไปยังเพดานห้อง แล้วผลัดกันแลบลิ้นปลิ้นตาใส่ พอตื่นจากฝัน ยอมรับว่ากลัวมาก แต่ที่อยู่ต่อไม่ได้จริงๆเพราะทำบุญบ้านก็ยังเจออีกซ้ำเดิม อีกอย่างเขามีลูกเล็ก กลัววันหนึ่งจะส่งผลกระทบกับลูก จึงตัดสินใจย้ายออก นี่ยังไม่รวมถึงความน่าสะพรึงของลูกบ้านคนอื่นๆที่ต่างก็อกสั่นขวัญหาย เรียกว่าหลังพระอาทิตย์ตกดินเมื่อไหร่ ได้ยินอะไรไม่ชอบมาพากล เดี๋ยวนี้ต้องถ้าเอาหูไปนาเอาตาไปไร่กันไหว ส่วนใหญ่มาเป็นเสียง เหมือนตัวอะไรทั้งเดินทั้งวิ่งอยู่บนหลังคา ทั้งที่หมู่บ้านนี้แทบจะไม่มีแมวจร แต่บางคนก็ได้ยินเสียงเขย่ารั้วบ้าน จากนั้นไล่เคาะผนังนอกบ้านอย่างสนุกสนาน แต่ครั้นจะให้ย้ายออก หรือปล่อยให้เช่าก็ยากแล้ว คนส่วนใหญ่เขารู้ว่าเฮียน ส่วนที่หลงเหลืออยู่ ก็ต้องยอมรับว่าบางคนเขาไม่เคยพบเจอดวงวิญญาณเหล่านั้น คงเพราะจูนกันไม่ติด ไม่เช่นนั้น โครงการนี้คงกลายเป็นโครงการร้างเหมือนบางสถานที่ไปแล้วแหละ และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้ ท่านผู้ฟังอย่าลืมกด Subscribe ให้กับเรา และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องหลอนในคลิปต่อไป